ค่ะ คลิปนี้จะมาทำใบเสร็จรับเงินนะคะ กดสามขีดเมนูข้างบนค่ะ เลือกใบเสร็จรับเงินนะคะ กดบวกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะ วันที่สามารถแก้ไขได้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามากดตรง Invoice อ้างอิงนะคะ ก็จะขึ้นตรงที่เป็นใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีส่งของนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ เอกสารก็จะบอกว่าออกใบวางบิลแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ในกรณีนี้ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าเราชำระเป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือว่าโอนนะคะ ในกรณีเราเลือกเป็นเงินสดนะคะ รายการเงินมัดจำนะคะ เราไม่ได้มัดจำนะคะ ค่าบริการไม่มีนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วกดติ๊กถูกเลยค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นใบเสร็จรับเงินค่ะ